สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยูทูบต้อยกุดจับ มื้อนี้อากาศยามเช้าพี่น้อง สิพามาเคียนยอดบักเขือ เขือเลน เคียนยอดมื้อนี้ อากาศกำลังดี เดี๋ยวก็บักเขือเลนเฮาก็สูงพร้อม เฮาสิพาไปเบิ่งการเทคนิคการเคียนยอดแต่ละคนมันสิคือกันบ่ อันพร้อมแล้วไปสิพาไปเบิ่ง นี่มาเบิ่งการเคียนยอดพี่น้อง โอ้ย จนได้ง้อยรถ
กำลังแข่งบอล ได้ทิ่มบอล
สูงหลายพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ
บ่ต่ำกว่า 4 เมตรแล้ว
พุ้นน่ะ เห็นบ่ สูง พุ้นน่ะ เบิ่งสเต็ป สเต็ปยกรถพี่น้อง พุ้นแหละ พุ้นน่ะ เอ้ย แต่ขาดลาดลงหั้นบ่ธรรมดาเด้หั่น โอ้ แดดก็ฮ้อนเด้มื้อนี้ โอ้ สูงคักจนเหลื่อมตาพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งานกล้องขึ้นจนเป็นจังซี่ได้จนดำเลย สูงสูงสูงพี่น้อง จะได้ง่าย นี่ละสเต็ป หมากบ่ทันได้เก็บเด้ ช่วงนี้ยอดเอ็นละ เบิ่งสเต็ปโยก พุ้นน่ะ นี่ <laughs> อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ จังซี่เด้อ ผู้ใดมีสวนก็ได้ ถ้าเกิดบ่ลงหั้นบ่เหลือเด้อแข้วอะ ออกเบิด สูงพี่น้อง สูงท่วมหัว บ่ทันได้โดดเตี้ย ช่วงนี้ ตัดแหนงเคียนยอดไปก่อน เก็บอีกจักหน่อยก่อน ว่าซั่นค่อยสิได้โหลดลง มันสูงโพด มันเพิ่นโยกบ่ไหว ลงละ เมื่อยขาเพิ่น <laughs> เอ้ย ช่วยสุดลองบ่ธรรมดาแหละ
ข้าเจ้าโยกอยู่
ข้าเจ้าโยก โยกซ้ายโยกขวาพุ้น ขนาดง้อยรถจนอันนี้เด้อนี่ จนสุดแขน ปล่อยขึ้นนะโพด นายจ้างก็ได้ ปวดแขนได้สุดสุดลอง หมากกระแดงแล้วล่ะ ฮ้อนนำเด้ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแฮงพุ้นน่ะ โอ้ย สิโยกเบิ่งเพิ่นนี่ขาดลาดลงยามใดของเพิ่น <laughs> มีทางอื่นก็เพิ่นสิบ่คือกันบ่ เอา เอา คือกันละบัดนี้ ปาดโธ่ สูงนะ ของเจ้าก็ได้ โอ้ย ผู้ใดบ่ 160 ขึ้นนี่เฮ็ดบ่ได้เด้องานจังซี่เด้อ จะได้ง่ายบ้า พุ้นน่ะ นั่นแหละ นั่นน่ะ โอ้ย เบิ่งไว้เด้อพี่น้อง สเต็ปเพิ่น ผู้ใดมีป่าบักเขือเลนก็จังซี่ก็ดีอย่างกัน แต่ว่าหังบ่ค่อยปลอดภัยน่ะ <laughs> เออ บ่ค่อยปลอดภัยปานใด โอ้ สูงสูง
ปลอดภัย
เป็นไง โอ้ ปั่นห้องเด็กเล่นเด้พี่น้อง ม่วนไปอีกอย่างหนึ่งเด้ ผมว่า แก่น พุ่นน่ะ เบิ่ง สังเกตเบิ่งมือเพิ่น
โอ้ย สูง
พุ่นน่ะ
ไปมาเตี้ย สูงสิละ
ปึ๊บ นี่ รถเข็นคู่ใจนั่น เท่าไหร่เจ้าสูงเท่าไหร่มา
โอ้ย 160 ยังว่าเตี้ย
160 ง้อยรถขึ้นมาอีกประมาณวังเท่าไหร่ 30-40 เซน เกือบ 180 เอ้า เกือบ 2 เมตร
มันบ่อยากถึงเลย
ยังบ่อยากถึงอยู่ เพิ่น โอ้ย เบิ่งเอวเพิ่นโลด ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง ครับ มื้อนี้สบายงานพี่น้อง สบายอยู่ แต่ว่าเสียอย่างเดียวแดดฮ้อน แดดฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนก็อดเอาละ ทำซาคำ นี่ก็เขียนยอดพี่น้อง เขียนยอดแบบบ่ทันได้โดด ง้อยรถ นี่ขึ้นเอา เฮ็ดไป เซาเมียไปซั่นละ หมากกะใช้แน่ละ อ๋อ อ๋อ โอ้ เพิ่นไปได้ไกลเว้ย เพิ่น เพิ่น บ้า <laughs> อย่าหาเฮ็ดเด้อ ผู้ใดบ่คล่องก็สิบอกให้เด้อ ได้นอนซ่วมบุญเด้อ น่ะมันคานลงนี่ <laughs> ปิ้นลงนี่ <laughs> เนี่ยพี่น้อง ป้าบักเกียเรียน แล้วแต่เทคนิคผู้ใดเด้ <laughs> แต่ละคนนี่เทคนิคบ่คือกันเด้ ว่าแต่เขียนยอดได้ เอาแบบใดก็ได้เด้ นายจ้างบ่ได้ว่า
มันขานลงอยู่
ขานลงอยู่ <laughs> หนีบแหนงไปเพิ่นก็เขียนไป เฮ้ย ช่วงนี้มันบ่ทันยาว มันงวดก่อนติ มันเครื่องต่อเครื่องโดดบ่ลง บางเพิ่นสิไปไวบ่เพิ่น อยู่ซ้ำ <laughs> โอ้ย อารมณ์ดีเด้มื้อนี้ สงสัยเพิ่นมาน เขียนยอดพี่น้องมื้อนี้ เขียนเล่นกระแดงนั่นแหละ คิดว่ามื้ออื่นนายจ้างสิให้เก็บอีกแล้วล่ะ เพราะว่ามันแดง นี่ก็เขียนยอดเล่นท่าช่วงนี้พี่น้อง โอ้ เอ้า บ้านนครบัดบ่ใส่รถ
บ่ปลอดภัยครับ
บ่ปลอดภัย
แม่นครับ
โอ้ย เจ้า
บ่เป็นการปลอดภัยครับ
เจ้าบ่ได้เฮ็ดประกันไว้บ่
แม่น
โอ้ ตายตัว
อันตรายครับ มันบ่ปลอดภัยนะครับ
ใส่กระซิมพี่น้อง กระซิมก็สูสีความสูงส่ำกันกับรถน่ะ
แต่ว่ามันเสียเวลาในการลงขึ้นลง
เออ มันสิช้าจังซี่แล้วมันสิปวด
ใช่หน่อย แต่ว่าปลอดภัยครับ
ปลอดภัยว่าซั่นเพิ่นว่า คนนครย้าน
อันตรายครับ
อันตราย
บ่ดี อย่าหาทำแบบนะ
อย่าหาทำ ว่าเดี๋ยวมันจะบ่สูงมาได้นะ
บ่ครับ
นี่ไงพี่น้องเทคนิค นี่ เพิ่นว่าบ่ปลอดภัยใส่รถมันแล่นว่าซั่น บ่มีเบรกมือ อาศัยว่าลงยืนลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงเอาเพิ่น
ขึ้นลงเอาขึ้นลงเอา ปลอดภัยมาตรฐานในการ
มาตรฐานมาตรฐาน
อาทิตย์จ้ากับบ่เป็นหยังครับ
เป็นหยัง ช่วงนี้บ่เป็นหยังเขียนยอดไปเรื่อยๆบ่คือเก็บ
สบายสบายครับ เนี่ย
บ่ได้ยากพี่น้อง
แต่มันก็บ่สูงไปได้ครับลองก็สูง
บางร่องก็ท่วมหัวยืนมือ แล้วแต่ปุ๋ยลงเส้นหลายๆ คนนครเบานครพี่น้อง
ปุ๋ยลงหลายก็งามครับ
เบิ่งเพิ่นเขียนยอด
อันนี้มันบ่ค่อยงามปานใด
นี่บ่ปานใด
ถือว่า
ยอด
ย่างเคียงก็ได้ไหม ง่ายๆกัน
ทั้งต้นก็สูงก็ลากไปน้ำเดียว
ง่ายครับ
นี่ตัดแหนงแต่งใบ
เป็นใบแดงแหนงออกครับ
ครับนะ
สบายครับมื้อนี้
สบายยืนเขียนก็ได้
แต่ฮ้อน ฮ้อนแห้งครับมื้อ
แม่นมื้อนี้อากาศครับ มันหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ บ่เกิน3 มื้อย่านฝนตกอีกอยู่
ยังบ่ทนยังวะ
<laughs> นี่คือแบบ วิธีการเขียนยอดพี่น้องแบบ เฮ็ดจังไดก็ได้ว่าตาถึง เจ้าสิแบกบันไดมาก็ได้ <laughs> ว่าตาขึ้นเขียนให้มันถึงนี่เขียนยอดพี่น้อง
เอาไปก็ได้ครับ ตามสบายเพิ่นว่า
แม่นตามสบายนี่
เอาที่สบายใจแล้วกัน
นายจ้างบ่มีปัญหาว่าแต่เขียนได้จะเฮ็ดยอดหัก
นี่ครับ ยอดละ20 บาทเลย
ยอดละ20ว่าซั่นว้ายมันหักหายอดก็ไก่รายวันละตัว
ไปไกลโพธิ
เพิ่นน่ะโอ้ เพิ่นมาเจอหม่องสูงเพิ่นน่ะ เจ้าสูงเท่าใดเทียด
170ครับ
โอ้170ยังได้ยื้ออีกอยู่ ปาดทั่วยังได้ง้อยอยู่เพิ่นน่ะ
ต้องมี
ปาดทั่ว
ไว้
เจ้าเฮ็ดประกันไปเจ้าง้อยจังสิ
เอาแต่สูตรมันไผเอา
เหี่ยง้อยเขียนยอดพี่หลังเบิ่งเอาใส่รถเด่น ใส่รถ
นะครับเรื่องเฟซมาครับ
ว้าย มาจั่งใดบ่ไปมาง่ายบินไปเที่ยวเด้ เบิ่งทางข้างเบิ่งทางนี้ดีพี่น้อง เพิ่น
เกียร์เนี่ยครับสูง
โอ้เพิ่นจนได้ยื้อใส่เด้พี่น้องแม่นวัดตัวกันเด้ เพิ่น เกือบเอาย้ายล็อกรถดีนะนั่น <laughs> ล็อกรถดีๆเด้ สูงเนี่ยพี่น้องจนได้ยื้อใส่ขนาดง้อยรถเด่นเบิ่งคุณ คุณ หาว่าเพิ่น170เด้ว่าซั่นเพิ่นว่า เฮ้ยขาดลาดลงมานี่ก็ลองเบิ่งด้วยเขียวเพิ่นสักลงหั่น ครับ โอ้ก็สูงคักสูงแน่เนาะเจ็ด เนี่ยพี่น้อง วันนี้ค่อยมาโหลดใหม่เที่ยสุดท้ายอันนี้เขียนไปก่อนพังๆไปก่อน ช่วงนี้บ่ทันระวังแบบ เร่งเก็บหมากหมากกัดแดงละ จักหน่อยก็ได้เก็บ นั่น นี่ บ่กล้าโยกคือกับเจ้าหรอกคนผู้นี้ เอาอีลงอยู่เอา เนี่ยพี่น้องแต่หม่องแต่ละแก่บ่คือกัน การเฮ็ด นั่นเห็นบ่เพิ่นมันย้านตัวเพิ่นบ่เล่นแอวเพิ่นบ่โยกตัว
จ้า
<laughs> เพิ่นย้านก็หมู่ตัว คนผู้นี้ <laughs> นั่นน่ะ ปึ๊บ ปึ๊บหักเด้อยอดเขาอ่ะ
ขึ้นเนี่ย โอ้โห
อันต่ำอันสูงพี่น้องมีควบคู่กันไป มีปลาบักเขียเรียนกัน เทียก็ใส่รถจังสี่ก็ได้แต่ที่จริงเขาก็มาให้อยู่ละรถอันนี้ แต่มาดัดแปลงใส่เอา มันบ่ถึงเด้มันสูงท่วมหัวในยอด ทำบ่เฮ็ดจังสี่มันก็หาแนวมาง้อยอันใดก็ได้ว่าแต่มันถึง พุ่นน่ะเห็นบ่ เบิ่งพี่น้องพุ่น เพิ่นจนได้ยื้อใส่ นั่น พุ่นน่ะ จนได้ยื้อเขียนเด้ เบิ่งเบิ่งอันนี้วันนี้เฮ็ดจังได
นี่ปักครับเนาะ
เฮ้ยหนีบอยู่เลยล่ะ <laughs> มันลำบากใจมัน
เนี่ยครับ
เออ โอ้ยื้อมือใส่ด้วยเทียด สูงอ่ะผู้อ้วนน่ะโอ้ยังบ่ฮอดอยู่พี่น้องขนาดยื้อมือใส่เด่นนี่ ห้องแท้เด้ มันสูงเด้เพิ่นน่ะเห็นบ่ ฮะ
นั่นแหละครับ
อืม
รู้จักสีดา
ไอ้ธรรมดาว่าไล่หนีความ <laughs> สำหรับคลิปนี้เป็นการเขียนยอดเนาะพี่น้องแบบ เบิ่งไอ้ซ้ายเพิ่นเขียนทางหลัง มันก็สูงแบบ เฮาก็หาแนวมาง้อยขึ้นเอา แบบใดมันง่ายเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะตามความเข้าใจของเฮาว่าแต่บ่เฮ็ดให้ยอดเขาหัก ก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube ต้อยกุดจับเด้อพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปว่าจะเป็นอีหยัง เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่ง คันมีโอกาส ก็หาตากล้องบ่ได้หรอก เจ้าของก็ถ่ายเองเฮ็ดเอง ลางหม่องลางอันเนี่ยก็ มันก็บ่ดีนะ มันก็ได้ถ่ายเอง แล้วก็เฮ็ดงานไปนำ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ลาไปก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า